สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสัปดาห์ที่สองนะฮะใช้ระหว่างวันที่แปดถึงวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เรายังอยู่เรื่องของการหาความรู้บนอินเทอร์เน็ตโดยการใช้อะไรมั่งเอ่ยเด็กๆยังจำได้ไหมนะครับใช้โปรแกรม Search Engine นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะ สัปดาห์นี้นะครับมันก็จะอยู่ใกล้ของเทศกาลอะไรเอ่ยเทศกาลลอยกระทงนั่นเองนะครับดังนั้นงานที่จะให้ทำในสัปดาห์นี้นะครับครูหนุ่มก็ให้เด็กๆไป search หาเกี่ยวกับ ลำดับขั้นตอนการทำกระทงนั่นเองแต่อยากจะเจาะจงนะฮะเดี๋ยวครูหนุ่มไปอธิบายในในใบงานช่วงสุดท้ายเนาะนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับครูหนุ่มจะมีการ test นะครับความรู้ที่เราได้เรียนมา สะสมมาตั้งแต่เทอมที่แล้วจนกระทั่งถึงสัปดาห์เมื่อกี้นะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวกับคะแนนนะแต่เป็นการวัดความรู้ความสามารถเชาวน์ปัญญาของเด็กๆนั่นเอง ดังนั้น นำสมุดขึ้นมานะครับเขียน หนึ่งถึงสิบ ไว้ใครไม่ทันกด stop หยุดไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปพร้อมๆกันนะครับ อ่ะถ้าไม่พร้อม stop ไว้แล้วค่อยกด play ทีหลังโอเคไหมครับ ไปเลยครับเว็บไซต์ที่มีลักษณะ Search Engine จะนำมาใช้ในด้านใดมากที่สุด หนึ่ง แปลภาษา สอง ค้นหาข้อมูล สาม ใช้การออกแบบ สี่ ใช้เพิ่มความเร็วให้กับคอมพิวเตอร์ ตริกติ๊กต็อกมันบอกชื่อในตัวอยู่แล้วคำว่า Search Search แปลว่า ใช่แล้วครับค้นหาข้อมูล อ่ะข้อต่อไปทันหรือยังฮะใครไม่ทันกด stop ไว้นะแล้วค่อยไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตทำได้ด้วยวิธีใด ใช้ภาพในการค้นหาเปิดอ่านเว็บไซต์ที่สนใจใช้คำขึ้นต้นจากนั้นค้นหาในเว็บไซต์ใช้คำที่ต้องการค้นหา เป็นชื่อเว็บไซต์นะฮะ ทำยังไงเอ่ยตัวนี้อ่านดีๆนะแล้วก็ตอบครับ ใช่แล้วครับใช้คำขึ้นต้นนั่นเองเราตีกรอบข้อความนะฮะระบุชัดเจนว่าเราต้องการอะไรฮะ ค้นหาเรื่องอะไรพอเราพิมพ์ปุ๊บ Google มันจะวิ่งหาให้เราเอง นะครับข้อใดเป็นลักษณะของคำต้นที่ดีนะฮะเป็นภาษาราชการเป็นคำที่ตรงกับความหมายเป็นคำที่มีความหมายกว้างๆนะฮะเป็นภาษาของประเทศที่เก็บข้อมูล นะอันไหนเป็นคำค้นในการค้นหาอินเทอร์เน็ตนะคำไหนเป็นคำค้นที่ดี ใช่แล้วครับ มันต้องเป็นคำที่ตรงความหมายนั่นเองอ้าวมาข้อที่สี่แล้วได้กี่คะแนนแล้วลูกนะครับ อันนี้ไม่มีผลกับคะแนนใดๆทั้งสิ้นนะ แต่ว่าเป็นการ วัดความรู้ของเรานะฮะ เชาวน์ปัญญาเราจะได้คะแนนเท่าไหร่ในสิบข้อนะฮะ ไปข้อที่สี่ข้อใดเป็นการใช้คำ ค้นที่เจาะจงและตรงประเด็นมากที่สุดนะฮะ ผลไม้การ์ตูน สุนัขพันธุ์ชิสุ การออกกำลังกาย นะครับอ่าตัวไหนตรงประเด็นมากที่สุด ใช่แล้วครับ ระบุชัดเจนเลยว่าเป็นสุนัขพันธุ์ชิสุเท่านั้นนะครับ ถ้านักเรียนต้องการสร้างเครื่องร่อนกระดาษพับ ควรใช้คำค้นว่าอะไรจึงเหมาะมากที่สุด เครื่องร่อนวิธีพับกระดาษ การพับกระดาษ เครื่องร่อนกระดาษพับ ใช่แล้วครับ เจาะจงให้ชัดเจนเลยครับ เราจะหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ผลลัพธ์ที่เกิดจากการค้นหาบนอินเทอร์เน็ต สิ่งที่แสดงในส่วนแรกๆ มักเป็นข้อมูลลักษณะใด เป็นข้อมูลที่ดีที่สุด ข้อมูลที่อะไรฮะ ในประเทศไทยข้อมูลที่มีเนื้อหาเยอะที่สุด ข้อมูลที่มีผู้เลือกใช้มากที่สุด เวลาที่เราค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย ส่วนมากในในส่วนแรกๆอ่ะ เวลาเราค้นหาที่มันขึ้นพึบพับพึบพับขึ้นมาเนี่ย มันเป็นอะไรฮะ มันเป็นข้อมูลที่เป็นลักษณะไหน ใช่แล้วครับ มันมีคนค้นหาข้อมูลนี้มาก มันก็จะวิ่งขึ้นมาอยู่บนบรรทัดแรกๆนั่นเองนะครับ ถ้าต้องการหาแนวทางในการประกอบรถของเล่นควรเลือกบริการบนอินเทอร์เน็ต ข้อใด หนึ่ง ไลน์ Gmail YouTube Facebook อะไรเอ่ยครับ ไม่รู้อะไรฝึกทำอาหาร คุณแม่ชอบใช้อะไร ใช่แล้วครับ ใช้ YouTube นั่นเองนะ ข้อมูลจากแหล่งใดมีความน่าเชื่อถือน้อยที่สุด ข้อมูลจากวิกิพีเดีย ข้อมูลจากเว็บไซต์ของกระทรวง ข้อมูลจากเว็บไซต์ของสถาบันการศึกษา ข้อมูลจากเว็บไซต์ของหน่วยงานรัฐบาล อันไหนน่าเชื่อถือน้อยที่สุดครับ ใช่แล้วครับ เป็นวิกิพีเดียนะ ถามว่าข้อมูลทั้งหมดน่าเชื่อถือไหม ก็มีลำดับความน่าเชื่อถือของของแต่ละอัน แต่ว่าข้อแรกจะน้อยที่สุดนั่นเอง ถ้าต้องการเลือกข้อมูลที่ทันสมัยควรใช้ข้อมูลจากเว็บไซต์ใด เว็บไซต์ที่มีเนื้อหาเยอะ เว็บไซต์ที่มีอะไรฮะ ผู้ใช้งานมากที่สุด เว็บไซต์ของหน่วยงานราชการ เว็บไซต์ที่ระบุเวลาในการสร้างข้อมูลนะ อันไหนทันสมัยเอ่ย อันไหนทันสมัยต้องอยู่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเวลาถูกต้องไหมครับ อ่า ท้ายสุดถ้าต้องการค้นหาข้อมูลเพื่อทำภาพเกี่ยวกับแผนที่ประเทศไทย อ๋อ ขอโทษที แผนที่ประเทศเพื่อนบ้านรอบประเทศไทย คำค้นใดเหมาะสมมากที่สุด แผนที่ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่รอบประเทศไทยนะ แผนที่โลก แผนที่ประเทศไทย แผนที่ประเทศไทยสมัยโบราณ แผนที่ประเทศเพื่อนบ้านของไทย แน่นอนละครับ ข้อนี้ตอบข้อสี่ อ่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายใบงานนะครับ ครูหนุ่มให้เด็กๆไปค้นหาอะไรฮะ วิธี วิธี เรื่องของอะไรฮะ การทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติ อ่ะ เจาะจงเลยละกัน อาจจะเป็นเรื่องของ อ่า ใบตองละกันฮะ ระบุขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ เขียนออกมานะฮะ เราสามารถ ดูได้จากที่ไหน ดูจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ จากการสอบถามผู้ปกครองก็ได้นะฮะ ว่าอันดับหนึ่งเขียนอะไร สองเขาทำอะไร สามทำอะไร สี่ทำอะไร มาให้ชัดเจนมากที่สุดเท่าที่สามารถทำได้นะ และชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะครับ ก็ส่งคุณหนุ่ม หวังว่าสัปดาห์หน้าเราคงได้เจอกันในโรงเรียนนะ ขอให้โควิดหายไปนะครับ ได้มาเรียนปกติสักทีเนาะนะครับ สัปดาห์นี้สวัสดีครับ